ยินดีต้อนรับสู่ Drive Sphere ช่องที่นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์แบบเจาะลึกทุกแง่มุม หากคุณรักรถยนต์และอยากอัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ ต้องไม่พลาดกดติดตามช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า กำลังเป็นที่จับตามองในวงการรถยนต์เมืองไทย ด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจรายละเอียดทุกแง่มุมของรถรุ่นนี้แบบเจาะลึก ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะเครื่องยนต์ระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีภายในและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านดีไซน์ ซึ่งให้ความรู้สึกหรูหราสปอร์ตและล้ำสมัยกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดุดันมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนและเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพการขับขี่ ตัวถังของรถได้รับการออกแบบให้มีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น ลดแรงต้านลมทำให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ เส้นสายบนตัวถังมีความเฉียบคมให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสีใหม่ที่เพิ่มความหรูหราและน่าสนใจมากขึ้น ห้องโดยสารของ Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีความกว้างขวางและสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุภายในถูกเลือกอย่างพิถีพิถันเพื่อเพิ่มความหรูหราและพรีเมียม เบาะที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี หน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะฟังเพลงหรือรับสายโทรศัพท์ก็สามารถทำได้อย่างคมชัด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่พัฒนาขึ้นใหม่เพื่อให้มีสมรรถนะที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบช่วงล่างถูกปรับแต่งให้เหมาะกับการขับขี่บนถนนเมืองไทยมากยิ่งขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ขับขี่บนถนนที่ขรุขระ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดปกติหรือโหมดสปอร์ต เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นโดยมาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น กล้องมองภาพรอบคันช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่าย ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนการจราจรด้านหลังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกเส้นทาง Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบควบคุมอัจฉริยะที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับตั้งค่าต่างๆของรถได้ตามต้องการผ่านหน้าจอสัมผัส หรือแม้แต่สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ทำให้สามารถเช็คสถานะของรถเปิดปิดระบบต่างๆ และดูข้อมูลสำคัญของรถได้ทุกที่ทุกเวลา ค่าบำรุงรักษาของ Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนเลือกใช้รถรุ่นนี้ ด้วยอะไหล่ที่หาได้ง่ายค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง และการรับประกันที่ครอบคลุมทำให้เจ้าของรถมั่นใจได้ว่าการใช้งานระยะยาวจะไม่เป็นภาระ Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือการขับขี่เพื่อความสนุกสนาน ด้วยสมรรถนะที่ดีเยี่ยมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และความปลอดภัยที่ครบครันทำให้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่มีคุณภาพสูง ปิดท้ายด้วยภาพ Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบห้า วิ่งบนถนนพร้อมวิวสวยๆ และเพลงประกอบที่สร้างบรรยากาศแห่งการขับขี่ที่สนุกสนาน หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive Sphere ของเราเพื่อติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย เรามีเนื้อหาใหม่ๆที่อัปเดตอยู่เสมอเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป